Welcome to the Hoop Different NBA Weekly Podcast, a whole week of basketball in 30 minutes. สวัสดีทุกท่านครับผมวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับใน podcast NBA Weekly อันนี้เป็น episode ที่ 3 แล้วนะครับ พบกับผมนะครับบิวนะครับผม เรียกได้ว่า NBA ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ดุเดือด ไม่แพ้สัปดาห์ที่แล้วเลย ก็เปิดฤดูกาลมาได้ 1 เดือนเต็มๆครับ ผ่านไปได้ประมาณ 20% ของทั้งฤดูกาลแล้ว บางทีมก็เริ่มมี direction มีทิศทางที่แน่นอนแล้ว บางทีมก็ยังหาไม่เจอ ตามปกคลิปเลยครับ เราจะมาพูดกันเรื่อง Unleash the Beast ก็คือการปล่อยอสุรกายออกมาของทีมทีมหนึ่ง น่ากลัวมาก ตอนนี้ทีมนี้ยังไม่มีอสุรกายตัวนี้ ยังโหดได้เบอร์นี้ ลองคิดดูว่าถ้ามันกลับมาแล้ว จะบึ้มบึ้มขนาดไหน เรามาเริ่มเรื่อง ประจำสัปดาห์นี้กันก่อนครับ เรื่องนี้สดๆร้อนๆเลย วันนี้เลยครับ Luke Walton โดนไล่ออก จากการเป็นเฮดโค้ชของทีม Sacramento Kings ก็ ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ครับผม เพราะว่า ปีนี้เนี่ยเรียกได้ว่า Sacramento Kings เขามี expectation หรือความคาดหวังที่ต่างออกไปจากปีก่อนๆ หรือพูดง่ายๆก็คือเขาอะทีมเขาอะ ไม่อยากจะเป็นกลายเป็นทีมแรกที่ทุบสถิติไม่ได้ไป Play-off มากที่สุด ติดต่อกัน 16 ปี เป็นแฟรนไชส์ที่ ล้มเหลวมากที่สุดในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นความกดดันมันแน่นอนอยู่แล้ว แล้วซึ่ง Luke Walton เปิดฤดูกาลมาได้ 17 เกม ก็นี่แหละครับ ชนะ 6 แพ้ 11 เรียกได้ว่าสุดท้ายก็ต้องเป็นลุ้นอันดับ 10 กับทีมระดับเดียวกัน เรื่องนี้เนี่ยมันก็มีที่มาที่ไปครับ ก็คือมอนเทแมกแนร์เนี่ย GM ของ Kings แม้ว่าจะสนิทกับ Luke Walton แต่ Luke Walton ก็ไม่ใช่คนที่แมกแนร์เลือกมา ทีนี้พอแมกแนร์เข้ามาเนี่ย Luke Walton ก็โอเคสนิทกัน แต่การเป็น professional กับเป็นมืออาชีพ ความสัมพันธ์ความสนิทมันไม่เพียงพอ คนที่จะเข้ามาทำงานแทนที่เป็นโค้ชชั่วคราวก็คืออัลวินเจนทรีนั่นเอง พูดถึงผลงาน Kings ที่ผมเล่าไปเมื่อกี้ครับ ชนะ 6 แพ้ 11 มันเรียกได้ว่าแย่มากๆเลยนะ คือถ้าทุกคนดู ข้างล่างนะครับ 8 เกมล่าง มันเป็น road trip ที่ออกไปเยือนสเปอร์ OKC Minnesota 3 ทีมนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นทีมที่ ลุ้นไป play in หรือก็คือทีมระดับเดียวกับ Kings นั่นแหละ เกิดอะไรขึ้นครับ แพ้รวด รับไม่ได้อย่างแรง อีกทีมหนึ่ง ที่กำลังลุ้น play in อยู่เหมือนกัน ก็คือทีม New Orleans Pelicans ได้ BI กลับมาแล้ว ก็ดูดีขึ้นนิดนึงครับ เริ่มชนะบ้าง แต่ข่าวของทีมนี้เนี่ยหลักๆ มาอยู่รอบตัว Zion Williamson หรือพี่อ้วนของพวกเรานั่นเอง มันมีข่าวมาว่า Zion เนี่ย ทางทีม Pelicans เนี่ย ให้ไฟเขียว ให้กับ Zion ที่จะเริ่ม contact drill หรือการซ้อมแบบกระทบกระทั่งกันแล้ว ก็จากที่อ่านข่าวตามรายงานมานักข่าวหลายๆคนคาดเดากันว่าจะเป็นช่วงปลายเดือน December ปลายเดือนธันวา Zion จะกลับมาลงเล่นให้กับทีม New Orleans Pelicans และไม่แน่ครับ ก็อาจจะมี ลุ้นไป Play In หรือเปล่า เพราะทิศทางของทีมนี้มันแน่นอนนะครับ ว่ามันไม่ใช่ทีมแท้งอะครับ คือถ้าคุณยังจะแท้งอีก คุณมีซูเปอร์สตาร์2ตัวแล้วนะ BI กับ Zion โจนัส วาลันชูนัส ก็ไม่ใช่ตัวผู้เล่นดาดๆเขาคงไม่อยากมาตกต่ำไม่อยากมารอคุณแท้งหรอกครับ มาพูดถึงเกม of the week กันบ้าง ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นเกมที่มันที่สุดในสัปดาห์นะครับ แต่เป็นเกมที่ แฟนๆ แทบจะทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอเกมนี้ เกมนั้นก็คือเกมระหว่าง Golden State Warriors ออกไปเยือน Brooklyn Nets ตอนนั้นเรียกได้ว่าฟอร์มแรงทั้งคู่เลยครับ ดูแลนกับ Curry มาดวลกัน แต่ก็เป็น Golden State Warriors ครับที่เอาชนะไปได้ 117-99 เรียกได้ว่าทั้งเกมรุกและเกมรับของ Warrior ในวันนั้นเนี่ย โอ้โห มัน เรียกยังไงดีอะมัน perfect มากๆครับ เดรมอนเอา KD อยู่ และมีจังหวะหนึ่งชู3แต้มใส่หน้า KD แล้วมีไปแซวด้วย นะครับแต่สองคนแกก็น่าจะสนิทกันนะครับ ก็เลยไม่ได้มีกระทบกระทั่งอะไรกัน Q4 Quarter 4 เนี่ย Golden State นำขาดไปจนถึงขั้นที่ว่า Brooklyn Nets ไม่ส่งตัว เควิน ดูแรนต์และ James ฮาร์เดนลงเล่น Q4 เลย ก็ชัดเจนแล้วครับว่า สตีฟ แนชเนี่ยจะเหมือนยกธงขาวแล้วครับวันนั้นผมดูอยู่ก็เฮ้ยไม่เอาเลยจริงๆเหรอ และ Curry ก็ลงมายิง3แต้มลูกเวอร์ให้ดูอีกลูก2ลูกแล้วก็ไปนั่งพักในที่สุด นะครับ ก็วันนั้น Curry ทำไป37แต้ม เรียกได้ว่าของขึ้นสุดๆ เบรก กริฟฟิน บรูซ บราวน์เข้าไปกัน 2 ตัวลุม ก็เอาไม่อยู่ Curry ยิงจากระยะตั้งแต่จากโลโก้ครับ ยังลง ยิงจาก hash คือจุดที่ผู้เล่นเนี่ยจะไป inbound เข้ามาหลังจากที่บอลตาย หลังจากที่มีการขอเวลานอก หรือมีการฟาวล์อะไรแบบนี้ครับ ทั้งจาก hash ทั้งจากโลโก้ ยิงลงเป็นว่าเล่น ก็แอบเข้าใจบรุกลินครับว่า โอ้โห แม่งของขึ้นแบบนี้ กูจะสู้ไหวได้ยังไงวะ แต่ไม่ได้ครับ คุณคือบรุกลินเน็ตส์ คุณคือทีมที่เขาเรียกว่า พูดตรงๆแล้วก็คือเต็งหนึ่ง แต่เล่นไม่สมเต็งหนึ่งเลยในวันนั้น โอเค เข้าใจไม่มีไครี่ แต่อย่างน้อยมันก็ควรจะมีแรงฮึดสู้มากกว่านั้นหรือเปล่า เกมต่อมาของ Warrior ครับ พวกเขาออกไปเยือน Cleveland Cavaliers วันนั้นเนี่ยเรียกได้ว่า Cleveland สู้ได้นะครับ อาจต้องพูดก่อนว่า Cleveland เนี่ยกำลังประสบปัญหาอาการบาดเจ็บผู้เล่นหลายคนเลย อีวาน โมบิลี่ เจเรต อาร์เลน ลอรี่ มาคาเนน ล่าสุด คอลิน เซ็กสตัน เจ็บปิดเทอมไปเรียบร้อยแล้ว เรื่องเซ็กสตันเนี่ยน่าสงสารมาก เพราะปีนี้เป็นปี contract year ของเขา ก็แบบนี้ก็ลำบากครับสำหรับตัว คอลิน เซ็กสตัน กลับมาพูดถึงเกมครับ เกมวันนั้นเนี่ยเรียกได้ว่า Cleveland Cavaliers โค้ช Bickerstaff เนี่ยส่ง ไอแซค โอโคโรไปกันก็แล้ว ส่ง ดาริอุส การ์แลนด์ไปกันก็แล้ว ส่ง ริกกี้ รูบิโอไปกัน ก็ไม่มีใครเอา Curry อยู่ แต่ก็อย่างว่าครับ คลีฟแลนด์ก็พอสู้ได้นะ ตอนแรกๆ ตอน Q3 เนี่ยนำไปถึง 13 แต้ม ตอนจบ Q3 ผมก็โห ผมดูอยู่ไง เกมนั้น คือก็คิดว่า เฮ้ย Golden State เอาหน่อยดีวะ คือผมพูดจริงผมไม่ได้เชียร์ Golden State แต่ผมชอบทีมนี้นะ ผมก็เลยไม่ปิดเว้ย ผมก็เลยไม่ปิดทีวี ยังดูต่อ แล้วก็จริงๆด้วยครับ Q4 Warrior เรียกได้ว่าของขึ้นเลย นำโดย คนนี้นั่นแหละ สเตฟเฟน Curry ทำไปคนเดียว 20 แต้มใน 1 ควอเตอร์ คลีฟแลนด์ทั้งควอเตอร์รู้สึกจะได้แค่ 9 แต้มนะครับวันนั้น และที่สำคัญเนี่ยคือ Curry มีส่วนกับแต้มแทบจะทุกแต้ม ในควอเตอร์ 4 วันนั้น ลูกบางลูกเว่อร์ๆ โอ้โห step back มีคนเข้ามากัน 2 คนยังลง และตอนนี้คลีฟแลนด์ก็คือถือยังเป็นทีมดาวรุ่งอยู่ พอโดน run ชุดใหญ่แบบนี้ ก็รวนไม่แปลกครับ สุดท้ายก็ต้องให้เครดิต Warrior นะ ว่า น่ากลัวจริงๆ โคตรโคตรโหด นี่แหละครับ มันเลยทำให้ผมนึกย้อนไปเมื่อปี 2015 ที่ Golden State Warriors ได้แชมป์ตอนแรก ผมรู้สึกว่าบรรยากาศทีม vibe ความรู้สึกอะไรตอนเนี้ย มันคล้ายๆกับปีนั้นเลย รวมไปถึงตัวผู้เล่นด้วยนะครับ ที่แต่ละคนมีโรของตัวเองชัดเจน โค้ชสตีฟเคอร์สลับสับเปลี่ยนโห อย่างกับเล่นมายากล แทนกันได้หมด มันเหมือนทีมเนี้ยมันมีอะไรที่ต้องให้พิสูจน์อีกครั้งหนึ่ง โอเค dynasty คุณจบไปแล้ว1ครั้ง dynasty คือตอนที่มีดูแลนอยู่ครับ แต่ถ้าคุณคือผู้ชนะที่แท้จริง คุณต้องกลับมาชนะได้ และนี่คือสิ่งที่สเตฟเฟน Curry เดรมอน กรีน Klay Thompson ยังไม่กลับมา อังเดร กัวดาล่า พวกตัวเก่าพยายามจะพิสูจน์ให้แฟนๆทุกคนเห็นอยู่ ว่าพวกเขาคือผู้ชนะที่แท้จริง เกมที่ออกไปเยือนพิสตันครับ เกมหลังจากเจอคลีฟแลนด์ เกมนั้นเนี่ยไม่มี Curry ไม่มีเดรมอน และไม่มี AI เกิดอะไรขึ้นครับ จอร์แดน poole และแอนดรูว์ วิกกินส์ รับบทพระเอกร่วมนะครับผม เอาชนะพิสตันไปได้ แม้ว่าท้ายเกมจะมีเสียวก็เถอะ มันทำให้เห็นแล้วว่าทีมนี้เนี่ย เฮ้ย มันไม่ธรรมดานะ ตัวอื่นอ่ะ มันแทนกันได้แบบสุดๆจริงๆนะครับ อ่ะ ผมไม่พูดวน ยิ่งเกมวันนี้ เกมที่เจอแรปเตอร์ พระเอกคนเดิมครับ 2 คน แอนดรูว์ วิกกิน กับจอร์แดน poole อ่ะ วันนี้ Curry ลงครับ แต่ Curry ทำแต้มแทบไม่ได้เลย เรียกได้ว่าเป็นเกมที่ไม่มี Curry เลยก็ได้ครับผม ก็เอาชนะแรปเตอร์ไปได้แบบขาดลอยแบบ โอ้โห ไม่เห็นฝุ่น ไม่ใช่ว่าแรปเตอร์ไม่เก่งนะครับ แต่อันนี้คือ Warrior มันติดลมบนจริงๆ เอาไม่อยู่ นั่นแหละครับ มันก็เลยนำผมมาสู่ประเด็นที่ว่ามันยังมีปีศาจอีกหนึ่งตัว จริงๆ2ตัวนะครับ ถ้านับ James ไวส์แมนว่าเป็นปีศาจด้วย ที่ยังไม่กลับมาลงสนามให้กับ Golden State Warriors ล่าสุดมีข่าวออกมาว่า Klay Thompson clear to practice fully ก็คือสามารถลงซ้อมได้อย่างเต็มที่แล้ว could return within week of Christmas ก็คือภายใน week ช่วงคริสต์มาสเดือนหน้านี่แหละครับ จะกลับมาได้แน่นอน ก็อยู่ที่ว่า Warrior จะไฟเขียวให้ Klay Thompson ลงเล่นเกมแรกวันไหน มันก็น่าเป็นห่วงที่ว่า rotation เนี่ย จะปรับเปลี่ยนยังไง สตีฟ เคอร์จะปรับเปลี่ยนยังไง มันจะต้องมีบางคนที่เสียสละ minute ที่เสียสละเวลาลงเล่นของตัวเอง เพื่อที่จะให้ Klay Thompson และ James ไวส์แมนเข้ามาอยู่ใน rotation ได้อย่างไม่มีปัญหาได้อย่างราบรื่นหรือเปล่า ทุกคนคงเคยเห็นคำว่า strength in numbers strength in numbers ที่ติดอยู่ทั่วสนามของ Golden State Warriors เป็นมอตโต้ของทีม ปีนี้ Warriors กำลังทำให้เห็นอีกครั้งครับ ว่าพวกเขาเนี่ยมี strength in numbers จริงๆ มันก็คือว่าทุกคนแทนกันได้หมด ไม่ว่าจะใครก็ตาม คนเราเยอะเราเลยแข็งแกร่งอะอะไรแบบนี้ถ้าผมเข้าใจผิดรบกวนช่วยแก้ให้ผมด้วยนะครับ นอกจาก Curry แล้วมีใครเล่นดีอีกบ้าง มีใครที่มีเขาเรียกว่า monster performance อีกบ้าง ต้องพูดถึงคนนี้แน่นอนครับ Giannis Antetokounmpo กดไป 47 แต้ม ใส่ Los Angeles Lakers เกมวันนั้นเนี่ย ต้องพูดจริงๆครับว่า Giannis เนี่ยกระหายเลือด He smells blood เขาต้องการเอาชนะทีม Lakers ให้ได้ และก็จะโชว์ให้กับทุกคนให้กับแฟนๆ เห็นว่า เฮ้ย ก่อนหน้านี้พวกผมฟอร์มไม่ดี พวกคุณมาสบประมาทผมไว้ เป็นไงล่ะ ผมซัดกลับ 47 แต้ม 47 แต้มนี้ เขา attempt field goal ไปแค่ 23 ครั้งนะครับ ก็คือได้ 47 แต้มจากการยิง 23 ครั้ง ลองคิดดูแล้วกันครับว่ามันบ้าขนาดไหนนะครับ จบเกม Milwaukee Bucks ก็เอาชนะไปได้นะครับผม 109-102 เกมนั้นเนี่ยมีข่าวดีของ Bucks ก็คือ Khris Middleton กลับมาลงสนามได้ ทุกคนเห็นความสำคัญของ Khris Middleton หรือยังครับผม บางทีบางเกมบางจังหวะที่ Bucks เตอร์ตอนท้ายเกมเนี่ยก็มี Middleton นี่แหละ ที่เป็นคนยิง clutch shot ให้ ยิงระยะกลางให้ ยิงลูกที่แบบ Giannis ทำไม่ได้ครับ คือเขาก็เป็นผู้เล่นคนละแบบคนละสไตล์ ถ้าขาด Middleton Giannis ก็แย่เหมือนกัน Jrue Holiday ก็เหมือนจะเรียกฟอร์มกลับมาได้บ้างแล้วตอนนี้ อีกคนหนึ่งที่ผมอยากพูดถึงคือเกรสันอาร์เลน ผมมองว่าแหมเล่นเข้าระบบมากเลย 3 แต้มแม่น ป้องกันดี และคนนี้เนี่ยใจสู้สุดๆเลยนะครับ ก็ Milwaukee Bucks ก็เป็นทีมที่กำลังร้อนแรงในตอนนี้นะครับผม ล่าสุดก็ชนะ Magic ไป แล้วก็ในเร็วๆนี้เนี่ยน่าจะประมาณ 5-10 เกมข้างหน้าเนี่ยเขามี schedule ที่ค่อนข้างง่าย เขามีตารางแข่งที่ค่อนข้างจะ winnable ที่แบบชนะได้ทุกทีมอะครับผม ก็คงจะเห็น Bucks ขึ้นมาหัวตารางในเร็วๆนี้นะครับ เมื่อกี้พูดถึง Lakers ไปแล้วทีมที่แพ้ Bucks ในเกมนี้ครับ ก็ต้องพูดถึง ชายคนนี้ซะหน่อย LeBron James นะครับ Lakers ก่อนที่ LeBron จะกลับมาก็เรียกได้ว่ากระท่อนกระแท่นระดับหนึ่งเลย ก่อนแกจะกลับมาเกมหนึ่งเจอ Bucks ก่อนหน้านั้นเจอ Bulls โอ้โหวันที่เจอ Bulls ที่ Staples Center ในบ้านเนี่ย เละเทะครับ เละเป็นผงสู้ไม่ได้เลย เกมที่ออกไปเยือนเซลติก LeBron กลับมา ไม่รู้สิ ผมดูแกเล่นแล้วผมไม่ได้รู้สึกว่าแกเจ็บเลยอะโอเค อาจจะแบบคิดเพ้อเจ้อละเมอเพ้อฝันไปเองนะ แต่ผมรู้สึกว่าลูก fade ลูก turnaround ลูก โอ้โห มันไม่เหมือนคนเจ็บอะครับ และที่สำคัญผมมองว่า LeBron เนี่ย 3 แต้มแม่นขึ้นเรื่อยๆ ไว้ใจได้มากขึ้นเรื่อยๆ ก็ต้องให้เวลา Lakers อีกหน่อยครับผม ตอนนี้ก็ผมมองว่าอะไรๆมันก็เริ่มดีขึ้นนิดหนึ่งนะครับ พูดถึงเกมที่เจอเซลติกส์ก่อนแล้วกัน เรียกได้ว่า โอ้โห แม้ว่า Lakers จะเล่นดีขึ้นมานิดนึงแล้วเนี่ย มันก็ไม่เพียงพอครับ เพราะเกมนั้นผมว่าต้องชมโค้ชอิเมยูโดกานะ ที่ใช้แผนให้เซลติกเนี่ย move the ball around แบบเร็ว คือส่งบอลไปส่งบอลมาด้วยความรวดเร็ว เพราะเขารู้ว่า Lakers ผู้เล่นอายุเยอะแล้ว คงการ close down การเข้าไปป้องกันประกบชิดตัว คงทำได้ไม่เร็วเหมือนผู้เล่นอายุน้อยๆ และเขาก็สั่งให้ลูกทีมของเขาเนี่ยสวิชบ่อยมาก มันเลยทำให้แนวรับ Lakers เนี่ย เกมรับ Lakers เนี่ย communicate กันไม่ทัน เห็นได้ชัดเลยว่ามี 3 แต้มโล่งๆหลายลูกมากนะครับ และแน่นอนครับ พระเอกในวันนั้น เจสันเททัมกดไป 37 แต้ม เอาหน่อยวะ เททัมผมอวยไว้เยอะนะครับ ต้องอวยนิดนึง แต่หลังเกมนั้นเนี่ยมันมีประเด็นครับ ประเด็นเยอะเลยหลังเกมนั้น ประเด็นแรกนี่ครับ เดนิส ทรูเดอร์ครับนั้นทำไป 21 แต้ม แต่หลังเกมมีให้สัมภาษณ์ให้กับทางทีวี รู้สึกจะช่อง NBC ทางทีมงานเขาก็ขึ้นกราฟิกมาแซว Y'all paying Russ 44 million laugh out loud ก็คือเหมือนขึ้นแซว Lakers ครับว่า อ้าว คุณไม่จ่ายชรูเดอร์ ทำไมคุณไปจ่ายรัส 44 ล้าน ทำให้ชรูเดอร์ต้องมารับ mid level exception ประมาณ 5 ล้าน ที่เซลติก ก็ขึ้นแซวครับ ขึ้นแป๊บหนึ่ง แต่แบบทีนี้โลกโซเชียลมันจับได้เร็วอะครับ เขาก็เลยแคปมาแล้วมาแซวกัน ประเด็นต่อมาครับ อันนี้อาจจะไม่ได้เป็นอยู่ในสื่อหลักเมืองไทยเท่าไหร่ มันมีประเด็นที่ว่า Enes Kanter เนี่ย โอเคเขาเป็นคู่อริกับ LeBron อยู่แล้ว แต่ก่อนเขาก็มีปากมีเสียงกระทบกระทั่งกับ LeBron ประจำ คือ LeBron เนี่ย แทบเรียกได้ว่าแทบจะเป็นแบบเป็นพรีเซนเตอร์ตัวหลักของ Nike แล้ว Kanter เนี่ยเขาเหมือนอารมณ์แบบเป็น activist เป็นนักต่อสู้เพื่อความถูกต้องอะไรแบบนี้ มันก็เกี่ยวกับการเมืองนิดนึงครับ ผมจะเล่าคร่าวๆแล้วกัน ก็แคนเตอร์เนี่ยเขา fight กับเมืองจีนมาสักพักแล้ว บอกว่า อ้าว เขาเป็นคนเชื้อสายตุรกีไง แล้วมันมีข่าวที่เมืองจีนอยู่ว่า มันมีข่าวว่ารัฐบาลจีนเนี่ย กดขี่ข่มเหงชนชาติอุยเกอร์ หรืออุยกูร์เนี่ย ภาษาไทยเขาอ่านว่าอุยกูร์ อุยกูร์เนี่ย ก็เป็นชนชาติ Turkic ก็คือเขามันก็คือคนเชื้อสายเดียวกับ คนตุรกี ซึ่งก็คือชนเชื้อชาติของแคนเตอร์ แคนเตอร์ก็เลยออกมาสู้ว่า เฮ้ย รัฐบาลจีนทำไมคุณทำแบบนี้กับคนอุยกูร์ คือเหมือนเขาพยายามจะล้างบางเชื้อชาตินี้อยู่ โอเค ผมไม่พูดการเมืองละ เขาก็เลยออกมาบอก LeBron ว่าเนี่ย คุณไม่รู้เหรอว่าไอ้พวกเสื้อผ้าไอ้รองเท้าอะไรที่คุณใช้อยู่เนี่ย มันคือแรงงานทาสนะ เพราะว่าเขามองว่า ประเทศจีนเนี่ย แหม พูดอย่างนี้ก็เหมือนผมว่าประเทศจีน แต่ผมเหมือนผมเอาข่าวมาเล่าเนอะ ประเทศจีนเนี่ยกดค่าแรงจนแบบ เรียกได้ว่าแทบจะเป็นทาสเลยมากกว่า แคนเตอร์ก็เลยบอก ให้สัมภาษณ์บอก LeBron ว่าเนี่ยคุณคิดยังไงกับตรงเนี้ยขอสัมภาษณ์ขอให้คุณตอบหน่อยสิ LeBron ก็ออกมาตอบว่า เวลาที่ผมจะพูดอะไรเนี่ย I speak about something I'm very knowledgeable about ผมจะพูดเฉพาะอันที่ผมรู้จริงเท่านั้น something I'm very passionate about อะไรที่ผมรักเท่านั้น I feel like with this particular situation it was something not only I was not informed enough โอ้มันเป็นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากเลย มันเป็นเรื่องที่ผมไม่ค่อยมีใครบอกผมมากพอ ผมก็เลยไม่ได้พูดอะไรออกไปมากมาย แคนเตอร์พอได้ยินแบบนี้เขาก็เลยไม่ค่อยพอใจว่า อ้าว Did you educate yourself about the slave labor แบบเฮ้ย แล้วคุณไม่รีเสิร์ชหน่อยเหรอ อะไรแบบนี้ เกมที่เจอกับ Lakers แกก็เลยใส่รองเท้าออกมาเพื่อแซว LeBron มันไม่เชิงแซว เพื่อ ต่อว่า LeBron อะไรแบบนี้ Still researching and getting educated แบบเฮ้ย คุณได้ไป ค้นคว้าหาความรู้หรือยังเรื่อง slave labor ในเมืองจีนเนี่ย อะไรแบบนี้ เขาใส่มาบ่อยแล้วครับ นะ ตั้งแต่ รู้สึกจะมีFree Tibet ก็คือเขาพยายามจะสู้กับรัฐบาลจีนอยู่ จนทำให้เกมที่ Boston Celtics แข่งทุกเกมเนี่ย ถูกแบนในเมืองจีน อันนี้มาเล่าให้ฟัง ล่าสุด LeBron ก็ออกมาตอบครับว่า I think if you know me you know I don't really give too many people my energy and he's definitely not someone I will give my energy to ก็บอกว่า Enes Kanter เนี่ยมันไม่ใช่คนสำคัญอะไรหรอกที่ผมจะมานั่งใส่ใจต้องมานั่งแบบ ให้พลังงานอะไรด้วย เหมือนไม่สนใจที่ Kanter พูดนั่นแหละครับ ก็เนี่ย ก็ he had his opportunity tonight I seen him in the hallway he walked right by me ก็คือวันนี้เกมที่เจอกับเซลติกเนี่ยผมก็เจอเขานะตัวต่อตัวเลย ตรงทางเดิน แต่เขาก็ไม่เห็นพูดอะไรกับผมเลย ก็มาเล่าให้ฟัง พูดถึง LeBron ไม่พูดไม่ได้ ล่าสุดเลยคดีเยอะนะ รู้สึกเดี๋ยวนี้คดีเยอะ LeBron James วันนี้ออกไปเยือนพิสตันครับ ก็ไปมีคดีก็คือไปฟันศอกใส่หน้าไอเซียสจวตจนไอเซียสจวตนี่หัวเลือดร้อนมากเลย ของขึ้นจะวิ่งไปกระทืบ LeBron ให้ได้ ต้องเอาคนมาหลายคนมากๆมาห้าม ช็อตนั้นเนี่ย ผมขออนุญาต no comment แล้วกันนะว่า LeBron เนี่ย ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยครับว่า LeBron James ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจช็อตนั้น ไอเซียสจวตถึงได้ขึ้นขนาดนี้ ถึงได้ฉุนขนาดนี้ มาเลยทำให้พิสตันเนี่ย ผมมองว่าเสียสมาธิในการเล่นไปเยอะเลย หลังจากที่จบเรื่องเนี่ย มันเหมือน Lakers เนี่ยได้โมเมนตัมกลับมา แล้ว quarter 4 ต้องชมครับ เล่นดีก็ต้องชม แอนโทนี เดวิส และรัสเซล westbrook เล่นโคตรดี ถ้า AD เล่นได้แบบ Q4 วันนี้เรื่อยๆ Lakers มีลุ้นแน่นอนครับ ลุ้นอะไร ลุ้นแชมป์ไงครับ <laughs> นะครับผม พูดถึง Lakers ยังไม่จบครับ ล่าสุดมีข่าวว่ากำลังจะเปลี่ยนชื่อสนามจาก Staples Center จะเป็น Crypto.com Arena Crypto.com เนี่ยเป็น Exchange ถือเป็นแบบอารมณ์แบบตลาด ผู้ให้บริการการซื้อขายเหรียญคริปโตเคอเรนซีในประเทศอเมริกา ใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆ ใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับอุตสาหกรรมคริปโตทั้งหมด เรื่องคริปโต ถ้าใครอยากรู้ เดี๋ยวมาว่ากันครับ คอมเมนต์เข้ามาได้ อันนี้เดี๋ยวคุยเรื่องบาสก่อน ก็อันนี้มาเล่าให้ฟังว่าเนี่ย Cro คือเหรียญของ Crypto.com พอมีข่าวว่าจะได้ลิขสิทธิ์ชื่อสนามแทน Staples Center เนี่ย ราคาของเหรียญ Cro เนี่ยขึ้นเลยครับ ขึ้นยับเลย all time high รู้สึกว่าจะขึ้นไปถึง 70 เซนต์นะครับ ตอนเมื่อ 5-6 เดือนก่อนจะรู้สึกจะอยู่กันที่จะซื้อขายอยู่ที่ประมาณ 6 เซนต์ก็คือ 10 เด้ง สบายๆ พูดถึงทีมที่กำลังร้อนแรงอีกทีมแล้วกัน ไม่พูดไม่ได้ Phoenix Suns ครับ ชนะมา 12 เกมรวด 12 นะครับ เรียกได้ว่าเป็นสถิติใหม่ของทีมเลย ไม่เคยชนะติดต่อกันมานานขนาดนี้ มายาวนานขนาดนี้ ก็ผมไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่นะ ทีมนี้มันผมคาดหวังไว้เยอะอยู่แล้วว่าปีนี้เนี่ย ยังไงก็ต้องโหดเท่าปีที่แล้ว หรือโหดกว่าปีที่แล้ว แล้วผมก็ว่าก็โหดกว่าเยอะเลยนะ เอาชนะดัลลัสไปได้ 2 เกมรวด แล้วก็วันนี้เนี่ยชนะเดนเวอร์แบบ quarter 1ซัดไป 48 แต้ม ทีมบางทีมยัง 2 quarter ยังไม่ถึง 48 เลยครับ อันนี้แกกดไป quarter เดียว ผมคงไม่พูดถึงคริสพอลไม่พูดถึงบุ๊กเกอร์อะไรมากมาย แต่ที่อยากจะพูดถึงเนี่ย มันคือความสุดยอดของมิคาล บริดเจส ผมรู้สึกว่าผู้เล่นคนนี้เนี่ย ป้องกันดีขึ้นทุกวัน แล้วก็เชื่อใจได้มากขึ้นในเกมรุก ไม่ใช่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะเขายังมีแคเมรอน จอห์นสัน ที่เล่นดีขึ้นที่ชูตแม่นขึ้น แลนดี้ ชาเมต ที่มาจากบรุกลินเน็ตส์ เน็ตปล่อยมาได้ไงชาเมต เจเวลแม็กกี อะไรชั้นดี มีของครับ Phoenix Suns ฝั่ง West ปีนี้ เรียกได้ว่าโคตรเดือด เดือดของเดือดครับผม ก็สรุป ตารางกันนิดนึงแล้วครับผม จะครบครึ่งชั่วโมงแล้ว ฝั่ง East นะครับ Chicago Bulls ก็วันนี้ก็ชนะ New York Knicks ไปก็เลยขึ้นมาเป็นอันดับ1ของสาย มีสถิติเท่ากับ Brooklyn Nets นะครับ ชนะ 12 แพ้ 5 ก็ฝั่ง East ก็นี่แหละครับ Milwaukee Bucks เดี๋ยวก็ขึ้นมา ผมว่าเดี๋ยวน่าจะขึ้นมา Top 6 ได้ภายในสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าแน่นอน Washington Wizards ก็ยังเชื่อใจได้อยู่ Heat ก็ยังโอเค Charlotte ก็โอเค ก็ถ้ายัง รักษาทรงได้แบบนี้ ผมว่าก็อย่างน้อยก็ Play In นะครับ Cleveland นี่ผมไม่ชัวร์แล้วว่า เจออาการบาดเจ็บรบกวนเนี่ยแพ้มา 3 เกมรวด ไม่รู้จะยังไงต่อ New York Knicks ผมไม่พูดถึงผมด่ามันบ่อยแล้ว Boston พูดไปแล้ว Atlanta Hawks ก็ดูดีขึ้นครับ ชนะมา 4 เกมรวด Trae Young เหมือนจะเริ่มคลำฟอร์มเจอแล้ว แล้วก็หยุดดีดแล้วครับ หยุดนิสัย foul baiting แล้ว มาฝั่ง West ครับ ฝั่ง West ก็ Golden State ครับผม แน่นอน นำโด่งเลย ชนะ 15 แพ้ 2 ตามด้วย Phoenix Suns นะครับ โอ้ ฝั่ง West นี่ก็เรียกได้ว่าสูสีครับ อยากจะให้ดูเนี่ยที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปอะครับ Minnesota Sacramento San Antonio New Orleans ผมมองว่า 4 ทีมนี้เนี่ย จะเป็น 4 ทีมที่แย่งอันดับ 9 อันดับ 10 กัน อันดับ 10 แล้วกัน Memphis ผมว่าน่าจะการันตี ที่ผมไม่พูดถึง Oklahoma City เนี่ย เพราะว่าผมมองว่าเดี๋ยวท้ายซีซั่นน่ะ เขาคงแทงครับ เพื่อที่จะเอา draft อันดับดีๆ ในปีหน้า นั่นแหละครับ มันเลยทำให้ ทีมบริหารของ Sacramento Kings รอให้โอกาส Luke Walton ต่อไปไม่ได้แล้ว ก็ ประมาณนี้นะ วีคนี้แหม จบเร็วดีมากเลย โอเค ก็เดี๋ยว ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ติดตามช่องของเรามาโดยตลอดทุกๆคอนเทนต์เลย พวกผมนี่ดีใจมากเลยที่ตอนนี้พวกเรามาถึง 400 กว่า sub แล้ว อยากจะไปถึง 1,000 sub ให้เร็วๆ ถ้าใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กดแชร์ กด sub ก็รบกวนด้วยนะครับผมจะเป็นพระคุณอย่างมากเลย แล้วก็อาทิตย์นี้เนี่ย บอกเลยว่าวันพุธ ห้ามพลาดไลฟ์เด็ดขาด เพราะว่าผมจะมีเกมมาให้ ผู้ทรงเกียรติอีกทั้ง 2-3 ท่านเล่นนะครับผม การันตีครับว่าสนุก แน่นอน 100 ล้านเปอร์เซ็นต์ อ่ะก่อนจากกันก็อย่าลืมดูบาสให้สนุก ย้ำว่าไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด แต่ถ้าจะเล่น ได้โปรด ผมขอร้อง เล่นให้น้อยที่สุด นะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกท่านนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์นะว่า lebron James ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ขอบคุณมากครับผม